รกิจอาชีพทำเงินแห่งปี ชื่อว่ากล้วยปิ้งลิงเฮค่ะ
แล้วเรามันจุดเด่นจุดขายมันอยู่ตรงไหนอะคะ
จุดขายคือกล้วยปิ้งในประเทศไทยเยอะไหมคะ
เยอะมาก
แต่เราอะทำเมนูใหม่ของกล้วยปิ้ง ซึ่งกล้วยปิ้งที่เราโด่งดังภายใน 7 วันเลยนะคะ ไม่ว่าจะสื่อออนไลน์ไหนดังมากคือกล้วยปิ้งลิงเฮช็อต
หน้าตาเป็นยังไงก่อน
คือเราเอากล้วยปิ้งอะค่ะทำเป็นเหมือนปลาหมึกเลย เหมือนเป๊ะเลยค่ะ แล้วเอาไปใส่แก้วช็อต
อ๋อวิอันนี้แปลกใหม่มากคุณผู้ชมมันเป็นจุดขายจุดเด่นได้เลยนะ
ดังไปทั่วโลกเลยทำให้โรงแรมรีสอร์ทอีเวนต์ติดต่อมาเยอะมากให้เราไปออกบูธ
อืม ว้าวอันนี้เราขยายแฟรนไชส์หรือเปิดสอนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็คือแค่เปิดไป 7 วันนะคะ คนติดต่อแฟรนไชส์มาเยอะมากไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่ต่างประเทศหรือโรงแรมห้างร้านติดต่อมาให้เราไปออกอีเวนต์ระดับโลกเพื่อขายความเป็นไทยจากกล้วย
อืม ตายแล้วตื่นเต้นมากเลยติดต่อได้ทางไหนคะ
ติดต่อง่ายๆเลยค่ะ search เลยค่ะ ชื่อเพจว่ากล้วยปิ้งลิงเฮค่ะ แล้วก็ Linghe Coffee นะคะ แฟรนไชส์เราจัดจำหน่ายแล้วค่ะ
แล้วได้รับรางวัลวันนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจ
ดีใจด้วยโอ้ยฟังแล้วมันแบบ
ใช่
มันรู้สึกแบบว่าภาคภูมิใจนะ
เพิ่มมูลค่าให้กล้วยไทยค่ะ
ค่ะแล้วคราวนี้ก็คือว่าเราสามารถติดต่อได้อะไรได้แล้วมีเปิดสอนให้ทำไหม
มีค่ะจริงๆแล้วอะค่ะ เราจะมีการเปิดสอนให้ทำคนที่ติดต่อแฟรนไชส์เรานะคะเรามีที่พักให้นอนด้วย
ค่ะ ต้องไปเรียนถึงไหนกันคะเนี่ย
ที่สมุทรปราการหรือว่าที่กรุงเทพก็ได้ค่ะ
อ่า
เรามีที่พักให้แล้วเราเปิดสอนทุกเมนูให้ฟรีค่ะ
ตอนนี้มีกี่เมนูแล้ว
ตอนนี้มีทั้งหมด 140
Oh my god
ตื่นเต้นไหม
เยอะมาก
เยอะมากจริงๆกล้วยปิ้งทำได้หลากหลายเมนูมาก แต่เราแค่เห็นกล้วยปิ้งแบบเดิมๆเนาะแค่ปิ้งเราไม่ค่ะ ทำเวเฟอร์ก็ได้ ทานคาร์ดไข่ยิ่งอร่อย
อืม
เรามี100 กว่าเมนูค่ะ
ก็เรียกว่านะคะก็เป็นธุรกิจใหม่ๆเนาะถ้ายังไงคะเบอร์ที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้ก็ลองติดต่อมาดูกันแล้วกันขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ